Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย มาจิคลีนไวเปอร์ เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล มีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ มันฝรั่งแท้ทอดกรอบเทสโต้
กลับมาแล้วนะครับรอบแจ็คพอตของเรานะครับก่อนจะเริ่มด้วยความสิริมงคลนะครับวันนี้ผมมีองค์หล่อมงคลมามอบให้กับทุกคนเลยออกมาดูหน่อยแล้ว นี่เลยครับเป็นพญานาคลอยองค์นะครับจากชุดมงคล108มหาสำเร็จทวีโภคทรัพย์นะครับความพิเศษขององค์นี้ก็คือชนวนมวลสารตั้งต้นนะครับมาจากพญานาค9องค์นะครับจาก9วัดดังในเมืองไทยนะครับวันนี้เอามามอบให้กับดาราทุกคนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะเสริมสิริมงคลกันไปแล้วเดี๋ยวเราแจกให้นะฮะเอากลับบ้านไปด้วยนะครับพร้อม
กดดันมาก
นี่คือซุปตาเต็ม10เข้าที่
เข้าที่ค่ะเข้าที่ค่ะ
โซ่
โซ่ มอเตอร์ไซค์ของฮานิม
เอาแล้ว และเธอผู้นี้จะได้มอไซค์หรือไม่เตรียมตัว เริ่ม
โอ้โหแฟนคิมเบอร์รี่
แฟนใครนะ
คิมเบอร์รี่
คิมหมากปริน
ใช่ โอ้โห ไม่ได้เป็นคู่อ่ะเป็นอะไร
เป็นขี้
ไม่ คนเดียว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่
โดดอะไรเหลือเกิน ฮะ
โดดอะไรเหลือเกินมันเปลี่ยวใจ
เหงาเหงา
ชื่อคน
ข้าม
เคยเป็นแฟนเก่าพี่รถเมย์
ฮะ
เคยเป็นแฟนเก่าพี่รถเมย์
พี่รถเมย์เดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
จักรพันธ์
โอ้โหดาราฝรั่งตัวใหญ่
ๆผิวคล้ำผิวสี
มืดๆหัวโล้น
เดอะล็อกเหรอ
ไออะไรสวายไออะไรสวาย
ไอวิลสวาย
อ่ะวิวอะไร
วิลสมิธ
อุ้ย
ข้าม
โอ้โหคนนี้นางเอกตลอดกาลเรียกได้ว่าเป็นอยู่ช่อง 3ไม่รู้จัก
แอนอะไรทองผสม
เก่งมาก อ๋อเฮ้ยโอ้ยใช่นักมวยนักมวย
มีความจิตเหรอ
คนเรามีความอะไร
ฮะ
คนเราอะเวลาเก่งอะไรมากๆเรามีความอะไร
มีความอะไรเป็นนักสามารถแพงอรุณ
เจ้าของอาลีบาบาผู้ชาย
จัดมา
โอ้โห ที่เพิ่งแต่งงานไปแล้วก็มีเรื่องมีข่าวกับผู้จัดการอะมีข่าวผู้จัดการแล้วที่มีการฟ้องร้องกันเป็นแฟนของผู้ชายกินแกงมา
ตั๊กแตนนะครับ
Yes sir ท่านี้ท่านี้ตลกตลก
ตลก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
สับทู
โอ้ย มอไซค์ชูสี โอ้ ชูสีเชิญยิ้มอ่ะนิดเดียวเลยน่าเสียดายมากๆนี่เขาใบ้กันดีมากต้องขอบอกว่าใบ้ดีใบ้เร็วด้วยใบ้แบบที่เรียกว่าฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ถ้าคุณฟังรู้เรื่องก็ถือว่าเก่งมากๆเลยวันนี้ได้ไปทั้งหมดแค่7คนนะครับ 14,000 บาท อ่ะสนุกมากขอบคุณเหล่าซุปตาร์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ใครอยากสนุกแบบนี้สมัครเข้ามาในรายการของเราได้เลยนะครับ มาลุ้นเงินแสนกันนะครับ เรามีได้กันทุกวันอาทิตย์นะครับ6:20 น.ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 กับ Hollywood Game Night Thailand
ขอขอบคุณ ยาสีฟันซิสเทมา Ultra Care and Protect ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ ยูโรเค้ก